สวัสดีครับ ทุกคนคงทราบนะครับว่าการออกกำลังกายนั้นมันเป็นสิ่งที่ดี แต่ถ้าเราออกกำลังกายมากจนเกินไปแล้วล่ะก็ มันกลับจะกลายไปเป็นผลเสียกับเราครับ บางคนเป็นผลเสียระยะสั้น แต่ว่าบางคนเป็นผลเสียระยะยาว เกิดการบาดเจ็บที่มันไม่ยอมหายสักที วันนี้นะครับ ผมก็เลยอยากจะมาอธิบายให้ฟังว่า เราจะรู้ได้ยังไงว่าการออกกำลังกายของเรานั้นมันมากเกินไปแล้ว มันมีสัญญาณเตือนอะไร แล้วมันมีผลเสียอะไรบ้างกับร่างกายของเรา ที่สำคัญเราจะป้องกันมันได้ยังไงนะครับ เดี๋ยวลองฟังกันดู พบกับผมนะครับ นายแพทย์ธนีธนียวัน เป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา เชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับ ผมต้องอธิบายอย่างนี้ก่อนว่า หลายคนนะครับคงจะทราบดีว่าถ้าเราออกกำลังกายสม่ำเสมอ แล้วมีการให้การออกกำลังกายเราเข้มข้นมากขึ้นเรื่อยๆ เราจะเก่งขึ้นครับ อันนี้เป็นความรู้ที่ทุกคนคงทราบดี เพราะว่านักกีฬาเขาฝึกหนักกว่าเราเขาถึงเก่งกว่า ฝึกสม่ำเสมอกว่าเราเขาถึงทำได้แบบนั้น ส่วนเราเนี่ยเดี๋ยวออกกำลังกายบ้างไม่ออกกำลังกายบ้าง มันก็เลยไม่เก่งอย่างเขาอ่าอันนี้ทุกคนทราบดีนะครับ และบางคนเนี่ยเวลาที่ไปออกกำลังกายแบบเล่นเวทนะครับอ่าเราก็อยากจะให้มันมีการยกน้ำหนักที่หนักขึ้นเรื่อยๆนะครับ overload เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เราจะได้แข็งแรงขึ้นเรื่อยๆนะแต่มันจะมีสักวันหนึ่งที่มันมากจนเกินไปเกินกว่าที่ร่างกายเราจะฟื้นฟูได้ทัน แล้วมันก็จะเริ่มเกิดภาวะต่างๆ ตามนี้ ข้อแรกเกิดภาวะที่เรียกเรียกว่า acute fatigue อันเนี้ยเราจะเมื่อยล้ากว่าปกตินะครับ แต่เราพักสักวันสองวันมันจะหาย และเราจะเก่งขึ้นอีกต่างหาก ถ้ามากกว่านั้นอีก มันจะเรียกว่า overreaching ซึ่งแบ่งเป็นสองอย่าง อย่างแรกคือ functional overreaching หมายความว่าเราออกกำลังกายให้มันเต็มที่ของเราให้มันเลยข้อจำกัดของร่างกายของเรานะครับ ซึ่งเราจะเจอได้ในแคมป์นักกีฬา เขาจะฝึกนักกีฬาอย่างหนักเลยจนกระทั่งให้เขาสามารถทลายกำแพงจำกัดของตัวเองได้ เกิดภาวะ functional overreaching แต่ก็จะทำเป็นช่วงสั้นๆ เพราะว่าพวกนี้มันต้องพักนานกว่า เช่นพักเป็นหลายวันเป็นอาทิตย์ กว่าร่างกายจะดีขึ้น แต่พอมันพักเสร็จปุ๊บเนี่ย มันจะแกร่งกว่าเดิมอีก จะเกิดผลดีกับร่างกายมากกว่าเดิมอีก อย่างไรก็ตาม ถ้าเกิดว่าคนไหนร่างกายไม่สมบูรณ์แข็งแรงขนาดนั้น แล้วโดนเคี่ยวเข็นให้มันมากไปกว่านั้นมากมากมากทุกวัน มันจะกลายไปเป็น non functional overreaching แล้วภาวะนี้นี่แหละ ที่เกิดอันตรายกับร่างกายขึ้นมานะฮะ ซึ่งเดี๋ยวผมจะอธิบายว่าอันตรายเหล่านั้นคืออะไรบ้าง และถ้ายังฝืนทำต่อไปอีกนะครับ จะเข้าสู่ภาวะหนึ่งซึ่งเรียกว่า overtraining และภาวะนี้นะครับ ร่างกายของเราจะมีปัญหาเยอะ ที่สำคัญกว่าจะแก้ไขกลับมาเป็นปกติได้เนี่ย บางครั้งใช้เวลาเป็นเดือน ไม่ใช่พักแค่อาทิตย์เดียวแล้วหายนะ พวกนี้พักเป็นเดือนมันก็ไม่หาย และจะรู้สึกเหมือนว่าทำไมร่างกายมันไม่ปกติสักที บางทีเกิดภาวะ Overtraining นี่แหละ ถ้าเทียบกับภาวะทางจิตใจนะครับ เราคงเคยได้ยินคำว่า burn out ภาวะหมดไฟ ร่างกายเราก็มีภาวะหมดไฟเหมือนกันครับ เฮ้ย ฝึกเราเยอะขนาดนี้ไม่ยอมให้เราพักเลย ทำทุกวันมากขึ้น มากขึ้นกว่าเดิมอีกต่างหาก มากมากมากจนกระทั่งไม่ไหวแล้ว ร่างกาย burn out ครับ เกิดภาวะ overtraining ต่อให้พักนานแค่ไหน มันก็จะไม่ค่อยกลับมาเหมือนเดิม บางทีอาจต้องพักยาวเลยนะ ถึงจะเริ่มฟื้นฟูตัวเองได้นะ ก่อนอื่นผมอยากอธิบายว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับร่างกายเราเวลาที่เราฝึกหนักเกินที่ร่างกายจะรับได้ แล้วร่างกายมันฟื้นฟูไม่ทัน กล้ามเนื้อของเราเนี่ย เวลาเราออกกำลังกายมันจะเกิดการฉีกขาดเล็กๆน้อยๆเราเรียกว่า micro tear นะครับ ซึ่งร่างกายเราควรที่จะต้องมาซ่อมแซมมัน แล้วกล้ามเนื้อของเราก็จะมีขนาดใหญ่ขึ้น หรือบางทีมีความแกร่งมากขึ้น ทนทานมากขึ้นนะฮะ ใช้ออกซิเจนได้ดีขึ้น แต่ถ้าเราไม่ให้เวลามันพักเลย กระบวนการซ่อมแซมมันจะซ่อมไม่ทันสักที แล้วมันจะไม่แกร่งขึ้น แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นกับเรานะครับ กล้ามเนื้อของเราเนี่ยจะปวดเมื่อยล้า เกิดการบาดเจ็บได้ง่าย บางคนเนี่ยกล้ามเนื้อมันแข็งเกร็งอยู่อย่างนั้นไม่ยอมคลายเลยนะฮะ ต้องไปนวดไปอะไรเยอะแยะกว่ามันจะดีขึ้น บางคนจะเกิดการบาดเจ็บของเส้นเอ็นอยู่เรื่อยๆ เช่นทำไมแขนข้างนี้มันเจ็บแล้วมันไม่หายสักที ไหล่นี่มันปวดแล้วมันไม่หายสักที พักก็แล้วทำกายภาพก็แล้วมันก็ไม่หายสักที นี่แหละครับข้อเสียของมัน และพอบางคนนะครับวิ่งบ่อยๆอาจจะเกิดการปวดกระดูกหน้าแข้ง ปวดส้นเท้า ปวดหลังอย่างเงี้ย ทำไมมันเป็นได้นะครับ ก็เพราะว่าอย่างนี้นี่แหละ เราฝึกหนักจนเกินไป เราออกกำลังกายหนักเกินกว่าที่ร่างกายจะฟื้นฟูได้ทันท่วงทีนะครับ บางคนก็บอกว่าฉันไม่เห็นจะเหนื่อยเลย ตอนวิ่งก็ยังวิ่งได้อยู่ยังมีแรงไหวอยู่ แต่มันเจ็บตรงนั้นตรงนี้ นี่แหละครับ คือสัญญาณเตือนของคุณแหละ นะฮะ ไม่เพียงแค่นั้นนะครับ เวลาที่เราฝึกร่างกายเราจนกระทั่งมันฟื้นไม่ทันแล้วเนี่ย กล้ามเนื้อกระดูกเส้นเอ็นทุกอย่างเนี่ย มันทำงานได้ไม่เต็มที่ ดังนั้นก็จะมีโอกาสที่จะผิดพลาดได้ง่าย พอผิดพลาดจะเกิดอะไรขึ้นครับ ผิดท่าและเกิดการบาดเจ็บ อ่า ข้อเท้าพลิก เข่าพลิก อย่างนี้เป็นต้น หรือพลาดท่าหรือวิ่งไม่ถูกท่า ยกน้ำหนักไม่ถูกมุม เกิดกล้ามเนื้อฉีก บาดเจ็บได้ง่าย นี่แหละคือปัญหาทางด้านร่างกาย แต่มันไม่จบแค่นั้นครับ เวลาที่เราออกกำลังกายเกินลิมิตของตัวเองไปแล้วเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือจะเกิดการอักเสบในร่างกายครับ เกิดการอักเสบในร่างกายมากเกินกว่าปกติ และการอักเสบที่มันซ่อมไม่ทันก็จะเป็นอนุมูลอิสระทำให้เกิดปัญหาต่างๆกับร่างกายตามมาเต็มไปหมดนะฮะ ในช่วงเวลานี้เนี่ย ร่างกายมันจะต้องมีการซ่อมแซมส่วนหลายๆส่วนใช่ไหมครับมันซ่อมแซมได้ด้วยการเอาสารอาหารจากเลือดไปเลี้ยงบริเวณที่ต้องการซ่อมแซมเช่นผมต้องการซ่อมแซมกล้ามเนื้อตรงนี้ เลือดก็ต้องมาตรงนี้เยอะมากขึ้น เยอะมากขึ้นทำยังไงร่างกายก็ต้องให้หัวใจบีบตัวได้เยอะขึ้นบ่อยขึ้นเร็วขึ้น ใช่ไหมครับ เพราะถ้ามันบีบช้าๆเลือดมันจะมาไหมก็ไม่มา ดังนั้นหัวใจจะต้องบีบให้มันเร็วขึ้นเพื่อเอาเลือดมาเลี้ยง นะฮะเป็นการทำงานของระบบหนึ่งซึ่งเรียกว่า sympathetic nervous system ระบบนี้มันจะเกิดขึ้นเวลาที่เราเครียดนะครับมีการบีบตัวของหัวใจเร็วขึ้นกล้ามเนื้อแข็งเกร็งพร้อมที่จะ หนีหรือพร้อมที่จะต่อสู้เราเรียกว่า fight flight response นะครับ แต่ว่าภาวะเนี้ยถ้ามันเกิดแล้วมันไม่ยอมหยุดเลยเนี่ยไม่ดีนะครับหัวใจเราเต้นเร็วๆบางคนเกิดหัวใจเต้นผิดจังหวะ ก็มีปัญหาได้บางคน เห็นนักกีฬาทำมากจนเกินไปตายเลยทันที เกิดหัวใจเต้นผิดจังหวะก็ได้นะครับ แล้วการอักเสบเนี่ย มันก็ยังทำให้ร่างกายสร้างฮอร์โมนอันหนึ่งเรียกว่าคอร์ติซอลฮอร์โมนเนี่ยมันออกมาตอนที่เราเครียดนะครับออกมามากๆแล้วมีปัญหาเยอะเลยครับกล้ามเนื้อเราจะฝ่อ นะมีน้ำตาลสูงในเลือด นะครับแล้วมันเป็นฮอร์โมนที่กดภูมิต้านทานของเราครับ ดังนั้นคนที่ overtraining เนี่ย เป็นนักกีฬาแล้วออกมาทุกวันทุกวันไม่ได้พักเลยเนี่ยแทนที่ภูมิต้านทานเขาจะแข็งแรงนะครับตรงข้ามครับ อ่อนแอเลย เป็นหวัดบ่อยเจ็บคอง่าย นะครับบางคนภูมิแพ้กำเริบ บางคนติดหวัดนอนซมเลย นะฮะภูมิต้านทานจะอ่อนแอลง ดังนั้นพวกนี้เนี่ยถ้าใครออกกำลังกายสม่ำเสมอแล้วมันเริ่มเกิดภาวะนี้นะครับทำไมเราป่วยบ่อยช่วงนี้คุณต้องระวังแหละ ว่าเราออกกำลังกายมากจนเกินไปหรือเปล่า นะฮะ บาดเจ็บบ่อยบาดเจ็บที่เดิมซ้ำๆแล้วคนพวกนี้จะหงุดหงิดด้วยนะครับเพราะว่าเราอยากออกกำลังกายแล้วอ่ะแต่การบาดเจ็บมันไม่หายสักทีอ่ะมันออกไม่ได้ นั่นเป็นเพราะว่าคุณไม่ได้ดูตัวเองและไม่ได้ป้องกันมันเลยปล่อยให้มันเกิดภาวะ non functional overreaching หรือบางคน overtraining ไปแล้วด้วยซ้ำไปนะครับ ดังนั้นในทางร่างกายของเรานะครับถ้าเรารู้สึกว่ากล้ามเนื้อมันล้ามันมันไม่ไหวมันเพลียง่ายนะครับ ต้องระวังที่สำคัญอย่างหนึ่ง ถ้าเราออกกำลังกายแล้วมันรู้สึกไม่เห็นถึงความก้าวหน้าเลย นะฮะมันตัน เอ๊ะปกติเรายกเวทเนี่ย ได้เรื่อยๆนะทำไมวันนี้มันยกไม่ไหวแล้วอะสิบกิโลที่เราเคยยกได้ตอนนี้ มันไม่ไหวมันยกได้แค่เก้ากิโล หรือแต่ก่อนสิบกิโลเนี่ยยกได้สิบทีสบายๆเลยเดี๋ยวนี้สิบทีแทบจะคลานอ่ะแทบจะหูต้องเค้นร่างกายมากกว่ามันจะยกได้สิบที หรือปกติเราเคยวิ่งได้กิโลเอ่อหนึ่งกิโลแบบเต็มๆสบายๆเดี๋ยวนี้ทำไมหนึ่งกิโลมันเหนื่อยจังเลย นะครับมันเริ่มไม่ไหวแล้วทำไมเราเริ่มบาดเจ็บตรงนี้ง่ายขึ้นทำไมเจ็บกระดูกทำไมปวดข้อทำไมปวดกล้ามเนื้อหลังปวดตรงโน้นตรงนี้แล้วมันไม่หายสักทีนี่คือสัญญาณเตือนของร่างกายเราละ แต่ไม่ใช่แค่นั้นครับ มีสัญญาณเตือนทางด้านจิตใจของเราอีก จิตใจของเรานะครับ เบิร์นเอาท์ครับ รู้สึกไม่อยากไปออกกำลังกายแล้วเหนื่อยตื่นมาก็อยากนอนแล้วไม่ไหว บางคนซึมเศร้า บางคนวิตกกังวล บางคนก็นอนไม่หลับ ความเครียดพวกนี้ที่เกิดขึ้นทางด้านร่างกายมันเยอะจนกระทั่งคุณนอนไม่หลับ นอนหลับก็นอนไม่สนิท พอนอนไม่สนิทเกิดอะไรขึ้น มันล้าวันต่อไป พอล้าอารมณ์ก็ไม่ดี หงุดหงิด ออกกำลังกายก็ยิ่งแย่กว่าเดิมอีกต่างหากนะครับ การนอนที่ไม่พอก็จะทำให้ภูมิต้านทานของคุณตกลงไปกว่าเดิมอีก เกิดการอักเสบมากกว่าเดิมอีก มันก็เลยกลายไปเป็นวัฏจักรที่ไม่ดีวนไปวนมาอย่างเงี้ยอยู่เรื่อยๆ ทั้งทั้งที่ใจคุณอ่ะอยากจะทำนะแต่มันทำไม่ได้ มันไม่ไหวนะครับ และทีนี้เนี่ยในด้านร่างกายเราสามารถมีอะไรไหมที่นอกเหนือจากความรู้สึก ที่บอกว่าเรากำลังเข้าสู่ภาวะอันตรายแล้ว มันมันตรวจอะไรได้ไหม ตรวจได้ครับ แต่ก่อนที่เราจะบอกว่าทำไมช่วงนี้เราเพลียบ่อยจัง เราปวดเมื่อย เราบาดเจ็บง่าย เราไม่มีแรงบันดาลใจในการออกกำลังกาย ต้องแน่ใจก่อนว่าเราไม่มีโรคทางกายนะครับ เช่นสมมุติว่าคุณฝึกวิ่ง สิบ กิโลเนี่ย มันทำได้อยู่เรื่อยๆ แต่ทำไมวันนี้ช่วงนี้อาทิตย์สองอาทิตย์นี้มันเริ่มไม่ไหวแล้ว มันเริ่มเหนื่อย เริ่มบาดเจ็บง่ายเริ่มอย่างเงี้ย ลองไปดูก่อนนะครับว่าคุณมีโรคอื่นหรือเปล่า เช่น คุณมีโรคกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดไหม คุณมีโลหิตจางหรือเปล่า คุณมีโรคไทรอยด์ไหม หรือมีโรคอะไรอย่างอื่นที่มันทำให้เราเนี่ยไม่สามารถออกกำลังกายได้อย่างเดิม และถ้าเกิดคุณหาทุกโรคแล้วไม่เจออะไร ต้องมาระวังภาวะ non-functional overreaching และ overtraining มากๆ พวกนี้นะครับ นอกเหนือจากสัญญาณเตือนที่บอกไปแล้วเนี่ย ถ้าใครใช้ smart watch อย่างผมเนี่ยครับ คุณจะสามารถเอามันมาทำนายว่าเรากำลังเกิดปัญหาขึ้นได้หรือเปล่า อะไรที่เราจะทำที่เราจะใช้ smart watch ในการดูได้ สิ่งแรกนะครับ resting heart rate ของเรา หรืออัตราการเต้นของหัวใจในขณะพัก มันจะสูงขึ้น เมื่อร่างกายของเราเกิดภาวะนี้ขึ้นมาครับ แปลว่าเราต้องพยายามดูบ่อยๆ จนกระทั่งเรารู้ว่าปกติหัวใจของเราในขณะพักมันเต้นเท่าไหร่นะฮะ เช่นถ้าออกกำลังกายมากๆอาจจะเต้น ห้าสิบ อย่างเงี้ย และอยู่ช่วงหนึ่ง เราออกกำลังกายเต็มที่เลยเราออกบ่อยๆติดกันทุกๆวัน มันกลายมาเป็น หกสิบ ในขณะที่เรานั่งเฉยๆไม่ได้ทำอะไร นอนพักตื่นมาก็ หกสิบ แต่ก่อนมัน ห้าสิบ ตอนนี้ หกสิบ สัญญาณเตือนครับ resting heart rate ของเราเร็วขึ้น แปลว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับร่างกายเราแหละนะฮะ ถ้าเราย้อนกลับไปที่เมื่อกี้ผมพูด คุณก็จะเข้าใจเลยว่า ทำไมหัวใจถึงเต้นเร็วขึ้น resting heart rate ถึงเร็วขึ้น มันก็เพราะว่าทั้งร่างกายของเราเนี่ยมันต้องการซ่อมแซมฟื้นฟู และการซ่อมแซมฟื้นฟูมันต้องการสารอาหารที่มันไปทางเลือด แล้วเลือดของเรามันจะไปตรงนั้นได้ก็ต้องอาศัยหัวใจบีบตัว ถ้ามันบีบช้าเลือดไปช้า อาหารไปถึงปลายทางช้า มันก็ซ่อมไม่ได้ หัวใจก็เลยต้องทำหน้าที่ในการบีบให้มันเร็วขึ้น นะครับ และในภาวะเครียดเนี่ย นอกเหนือจากฮอร์โมนคอร์ติซอลหลั่ง นอกจากหัวใจพวกนี้เต้นเร็วขึ้นแล้ว มันจะมีระบบประสาท sympathetic nervous system ทำงานมากขึ้น แล้วไอ้ระบบประสาทเนี้ยนะฮะ อย่างที่บอกมันทำให้เรามีความตื่นตัวอยู่ตลอดเวลานะ หัวใจเต้นเร็ว ความดันโลหิตจะขึ้นนะครับ แล้วเราจะพร้อมที่จะต่อสู้ พร้อมที่จะอะไรอย่างเยอะแยะ มันก็จะมีผลต่อทางด้านจิตใจเรา จะตื่นตกใจง่าย จะนอนไม่หลับนะครับ จะกระสับกระส่าย จะรู้สึกอารมณ์ไม่ดี โมโหง่ายนะครับ บางคนหัวใจเต้นผิดปกติ ผิดจังหวะขึ้นมาบ่อยๆนะครับ และที่สำคัญ ใน Smart Watch เนี่ยมันจะมีอีกอันนึงนอกเหนือจาก resting heart rate ให้เราดูก็คือ เอช อาร์ วี Heart Rate Variability นะครับ โดยปกติแล้วเนี่ย ในขณะที่เราหายใจเข้าออกนะครับ หัวใจของเรามันจะเต้นด้วยอัตราเร็วไม่เท่ากัน ถ้าเราหายใจเข้าออกซิเจนไปที่ปอดเยอะนะครับ ร่างกายเรามันรู้มันต้องรีบเอาเลือดไปที่ปอดเยอะๆ เพื่อที่จะไปเอาออกซิเจนเข้าเลือดนะครับ แล้วก็ขับคาร์บอนไดออกไซด์ทิ้งออกไปทางลมหายใจ มันจึงต้องเต้นเร็วขึ้น แต่ในขณะที่มันหายใจออกเนี่ย มันก็จะกลายเป็นตรงกันข้าม หัวใจเราก็จะเต้นช้าลง ความแตกต่างของอัตราการเต้นของหัวใจในขณะหายใจเข้าและหายใจออกนะครับ ตรงนี้ถ้ามันต่างกันเยอะๆเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดี นะครับ มันเป็นสิ่งที่ดี ค่า heart rate variability ของเราเนี่ยจะสูงขึ้น ถ้าสูงขึ้นเนี่ยแปลว่าเฮ้ย เออ เราดีละแข็งแรง ทีนี้แหละ ถ้าคุณออกกำลังกายมากจนเกินไปเนี่ย สิ่งที่คุณจะเจอนะครับ ก็คือว่า ค่า เอช อาร์ วี ของเราอะแต่ก่อนมันอาจจะ สูงนะ แต่ทำไมตอนนี้มันเริ่มลดลง ตรงกันข้ามเลย มันเริ่มลดลง แปลว่าออกกำลังกายมากจนเกินไปแล้วครับ นะฮะ หลายคนคงจะเคยได้ยินค่า เอช อาร์ วี ว่าถ้าเกิดมันมีค่าที่สูงๆแล้วล่ะก็ มันแปลว่าเราอาจจะมีความแข็งแรงเพิ่มขึ้น และที่สำคัญคือ มันเป็นตัวชี้วัดตัวหนึ่ง ว่าเราอาจจะอายุยืนขึ้น ถ้ามันตรงกันข้ามล่ะ มัน มันแย่ลงแย่ลงเรื่อยๆ ไม่ดีครับ นะ ดังนั้นสองตัวนี้เป็นสิ่งที่เราสามารถดูได้อย่างชัดเจน ว่าเฮ้ยทำไมหัวใจมันเต้นเร็วขึ้นกว่าสมัยก่อนนะครับ ในขณะพักที่เราไม่ได้ทำอะไรเลย มันเต้นเร็วกว่าแต่ก่อน ทำไมค่า เอช อาร์ วี ของเรามันลดลง ถ้าแบบนี้ แล้วมันไปประกอบกับการที่คุณรู้สึกไม่อยากออกกำลังกายหงุดหงิดนอนไม่หลับ กล้ามเนื้อมันล้า บาดเจ็บง่าย คุณต้องพักแล้วครับ ต้องพัก พวกนี้ถ้าไปตรวจเลือดนะครับ ก็อาจจะเจอฮอร์โมนการอักเสบต่างๆเต็มไปหมดเลย คอร์ติซอลอ่ะสูงขึ้น ฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนมันจะอาจจะลดลงนะฮะ มี ตรวจเรื่องของค่าการอักเสบค่า ไอ แอล หก อาจจะสูงขึ้นนะครับ ค่า เอช เอส ซี อาร์ พี High Sensitivity ซี อาร์ พี มันอาจจะมากขึ้นนะมีตั้งหลายตัวนะครับที่เราตรวจได้ แต่มันคงไม่มีใครจะไปอยากตรวจเลือดเนาะเราแค่ดูอาการตัวเองก็พอรู้ละ ทีนี้พอมีอาการเตือนแบบนี้ให้เราทำยังไง ให้เราพักครับ พักเลย ถามว่าพักนานแค่ไหน พักจนกว่าเราจะรู้สึกดีขึ้นทางด้านร่างกายและจิตใจ เรารู้สึกว่าเออจิตใจเราแจ่มใสขึ้น เราไม่รู้สึกล้าเหมือนเดิม เรานอนได้เออเริ่มเริ่มเต็มอิ่มมากขึ้นแล้ว แล้วก็ร่างกายของเราไม่รู้สึกล้าเหมือนเดิมแล้ว แต่ละคนเนี่ยจะใช้เวลาพักไม่เท่ากัน แล้วก็ขึ้นอยู่กับว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยมันเกิดภาวะออกกำลังกายมากเกินไปแค่ไหน ถ้าถ้าหนักเลยเนี่ยโอ้โหนี่ต้องพักนาน การพักเนี่ยไม่ได้หมายว่าคุณหยุดออกกำลังกายเป็นศูนย์เลยนะ โอเค วันแรกๆคุณอาจจะต้องพักพักถาวรไม่ต้องทำอะไรเลย นอนอยู่กับที่เดินไปเดินมาแค่ในบ้านพอนะครับ แต่ถ้าเริ่มไหวเนี่ยมันจะมีสิ่งหนึ่งซึ่งแนะนำให้ทำคือเรียกว่า cross training เช่นแต่ก่อนคุณยกเวทคุณก็ลองไปว่ายน้ำดู ไปทำโยคะไปยืดเหยียดไปรีแลกซ์อะไรบ้างดูนะครับ พวกนี้การดูแลทางด้านร่างกายออกกำลังกายนิดหน่อยๆ พวกนี้เราเรียกว่า active resting นะครับ คือแทนที่คุณจะหยุดไปเลยคุณไปเดินสักนิดหนึ่งเดินในป่าชมนกชมไม้เดินในสวน ถ้าวันที่ฝุ่นไม่เยอะนะ ไปเดินพวกนั้น หรือว่าคุณอาจจะไปโยคะในวันที่อากาศมันไม่ค่อยดีข้างนอกฝุ่นเยอะ คุณก็ไปโยคะ เนี่ยมันจะทำเป็นเป็นสิ่งหนึ่งซึ่งช่วยในการฟื้นฟูร่างกายได้ดีขึ้นนะครับ สิ่งที่ต้องทำต่อมาคือเรื่องของจิตใจครับ ต้องรู้จักรีแลกซ์ให้ดี อาจจะทำสมาธิ อาจจะฝึกการหายใจ เดี๋ยวนี้ในแอปพลิเคชันของมือถือ หรือไม่ว่าจะเป็นนาฬิกาสมาร์ทวอชต่างๆนะครับ มันก็มีแอปพลิเคชันซึ่งฝึกให้เราหายใจได้อย่างเหมือนคนทำสมาธิเลย อันนั้นก็ช่วยได้นะครับนะเราแก้ไขทางด้านร่างกาย เราก็แก้ไขทางด้านจิตใจ แต่ก็ไม่หยุดแค่นั้นครับ สารอาหารก็สำคัญนะครับ ช่วงเวลาที่คุณมีอาการพวกนี้เนี่ยสารอาหารคุณต้องตรงกันข้ามกับที่นักโภชนาการหรืออินฟลูเอนเซอร์บางคนบอก อย่าไปกินคาร์โบไฮเดรตไม่ได้ครับ คุณต้องกินคาร์โบไฮเดรต คุณต้องกินคาร์โบไฮเดรตให้เยอะพอ แล้วกินโปรตีนให้เยอะพอ สองอย่างนี้เป็นสิ่งที่คุณต้องเน้น นอกเหนือจากนั้นอาจจะต้องทานสารอาหารบางอย่างเยอะขึ้น เช่นธาตุเหล็ก แมกนีเซียม วิตามินดี เยอะขึ้นในช่วงนี้ นอกเหนือจากนี้สารต้านอนุมูลอิสระควรจะกินเข้าไปในช่วงนี้ จากธรรมชาติก็นี่เลยครับ ผักนะผักผลไม้กินเยอะๆในช่วงนี้เลยนะฮะ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เอาไว้ต้านอนุมูลอิสระได้ค่อนข้างดี แต่ถ้าเกิดว่าคนไหนบอกว่าอยากจะไปกินอาหารเสริมที่มันต้านอนุมูลอิสระได้ไหม อันนี้ก็แล้วแต่เราเลยครับ บางคนอาจจะวิตามินซี จะเป็น fish oil หรือเป็น astaxanthin หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ อย่ากินเยอะเกินไปละกัน เพราะว่ามันมีแนวคิดหนึ่งซึ่ง ยังไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นอย่างนี้หรือเปล่านะ แต่อาจจะเป็นก็ได้ คือถ้าเรากินสารต้านอนุมูลอิสระหลากหลายชนิดมากจนเกินไปแล้วละก็ มันจะไปค้านกันเอง ไปขัดแย้งกันเอง ซึ่งสุดท้ายแล้วจะทำให้ต้านอนุมูลอิสระไม่ค่อยได้ เปรียบเทียบง่ายๆ สมมุติว่ามันมี งานอยู่ชิ้นหนึ่ง ซึ่งเราต้องการทำให้เสร็จ นะครับ เราก็เรียกคนมาช่วย โอเคมา สองสาม คน มันก็กำลังดีนะครับ ในการช่วยงานนั้นๆ แต่ถ้ามันมา หนึ่งร้อย คนเนี่ย มันจะแย่งกันทำงาน แย่งกันไปขัดแข้งกันขา เฮ้ย ฉันจะทำส่วนนี้ ทำไมแกต้องมาแย่งด้วย ทำไมส่วนนั้นมัน มันไม่อยากทำ ทำไมไม่ให้คนอื่นไปทำ ทำไมฉันต้องเป็นคนทำด้วย มันแย่งกันไปแย่งกันมาสุดท้ายงานไม่เสร็จครับ นี่ก็เหมือนกัน ถ้าเกิดคุณมีสารต้านอนุมูลอิสระในร่างกายเยอะเกินไป มากเกินไปกินมันสิบตัวเลย มันอาจจะต้านกันเอง แล้วจนทำให้คุณไม่สามารถแก้ไขภาวะอนุมูลอิสระที่มันเยอะขึ้นในร่างกายคุณก็ได้ แต่ตรงนี้เนี่ยจะเป็นแค่คอนเซปต์อยู่ ยังไม่มีการพิสูจน์นะครับ แล้วก็ไม่มีใครรู้ด้วยว่าต้องกินเข้าไปกี่ตัว กินแค่ไหนถึงจะเกิดเรื่องนี้ขึ้นมา ดังนั้นไม่ต้องถามผมมานะครับ คุณต้องคิดด้วยตัวเอง นะ เพราะผมก็ไม่ทราบ ไม่มีข้อมูลตรงนี้นะ ระวังไว้ละกัน อย่าไปกินเยอะจนเกินไปนะครับ ถ้ากินนิดๆหน่อยๆโอเคได้อยู่นะฮะ ผมคิดว่ากินสักประมาณ สองสาม ตัว ไม่ได้ถือว่าเยอะเกินไป แต่คุณกิน ห้า ตัว สิบ ตัวที่มันเป็นสารต้านอนุมูลอิสระหมดทุกตัวเลยนะ อาจจะไม่เหมาะสม แต่ถ้ามันมาจากธรรมชาติผักผลไม้อันนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ดังนั้น ร่างกายจิตใจสารอาหาร การนอนหลับสมาธิพวกนี้ต้องให้เพียงพอ แล้วมันจะค่อยๆดีขึ้นนะครับ ถ้ามีการบาดเจ็บบาดเจ็บตรงไหน อย่าไปเล่นตรงนั้นซ้ำ ถ้าปวดเมื่อยแล้วไปเล่นตรงนั้นซ้ำ อันนี้โอเค แต่ถ้ามันเจ็บเลยเนี่ย ไม่ควร ไม่ควร นะครับ เราต้องแยกให้ออกก่อนว่า อันนี้คือปวดเมื่อย อันนี้คือเจ็บนะฮะ ถ้าเจ็บ อย่าเล่น ถ้าปวดเมื่อย ถ้าเมื่อยมากๆ อย่าพึ่ง มันเริ่มเมื่อยลดลงลดลง โอเค ตอนนี้ลองทำดูได้ คุณไม่จำเป็นจะต้องรอให้ร่างกายคุณฟื้นเป็นปกติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนที่จะไปออกกำลังกายซ้ำนะครับ แต่ ถ้าเรารู้สึกว่า เออ มันเริ่มดีขึ้น เราเริ่มรู้สึกอยากออกกำลังกายแล้ว เริ่มรู้สึก เฮ้ย ร่างกายมันกระชุ่มกระชวย มัน มันอยากออกแล้วอะ แต่นั่นคุณไปออกได้ ขออย่างเดียว อย่าเพิ่งออกหนักเท่าเดิม ออกสักประมาณ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของแต่ก่อนอะ เพื่อดูร่างกายแล้วมันไหวไหม ถ้ามันไหว ค่อยๆเพิ่มขึ้นทีละนิดทีละหน่อย แต่ละคนจะไม่เหมือนกัน คนอายุเยอะแน่นอนว่ามันต้องใช้เวลานานกว่าที่จะกลับมาแก้ไขได้ คนอายุน้อยกว่าก็โอเค อาจจะเพิ่มได้ดีกว่านะครับ อ่ะ วันนี้ผมคิดว่า คนหลายคนนะครับ ก็น่าจะรู้จักภาวะ overtraining พวกนี้เพิ่มเติมมากขึ้นแล้วครับ ว่ามันเป็นยังไงดียังไงนะครับ นี่ยังไม่ได้ลงลึกถึงกลไกบางอย่าง ซึ่ง อืม พูดนิดนึงก็ได้ ถ้าเราออกกำลังกายให้มันถึงภาวะ functional overreaching บ่อยๆนะครับ เรื่อยๆ แล้วพักเพียงพอเนี่ย สิ่งหนึ่งซึ่งดีขึ้นก็คือ วี โอ ทู max นะครับ ความสามารถในการใช้ออกซิเจนของร่างกายเรา เพราะว่าร่างกายเราจะผลิตไมโตคอนเดรีย ซึ่งมันเป็นอวัยวะหนึ่งในเซลล์ที่เอาไว้สร้างพลังงานได้ดีขึ้น มีประสิทธิภาพมากขึ้นและตัวใหญ่ขึ้นนะครับ นี่คือเหตุผลที่เราต้องการให้มันมี แต่ถ้าเกิดว่าคุณออกกำลังกายเกินไป มันจะไม่เกิดภาวะนี้ครับ ไมโตคอนเดรียสร้างไม่ค่อยได้ สร้างแล้วมันก็เละๆ จะสร้างใหม่ยังสร้างไม่ทัน สารอาหารไม่พอให้มันสร้าง หรือเหตุผลต่างๆ ค่า วี โอ ทู max ของคุณแทนที่มันจะขึ้น มันก็คงที่หรือไม่มันก็ลดลงมาด้วยด้วย เป็นอันตรายกับร่างกายนะครับ แต่ วี โอ ทู max เมื่อกี้ผมไม่ได้พูดเพราะว่ามันวัดยากหน่อยนะฮะ ไม่ค่อยเท่ากับการตรวจ resting heart rate หรือ heart rate variability นะครับ พวกนั้นจะวัดได้ง่ายกว่านะฮะ อ่าผมก็เล่าเท่านี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ถ้าสำหรับใครที่ออกกำลังกายสม่ำเสมอก็ดีอยู่แล้วนะครับ ก็ระวังภาวะนี้ไว้ด้วย หมั่นดูร่างกายอย่าออกจนมันมากจนกระทั่งเราฟื้นฟูตัวเองไม่ทัน และที่สำคัญการกินอาหารสำคัญมาก ถ้าออกกำลังกายประจำ การกินคาร์โบไฮเดรตเป็นสิ่งที่ควรจะต้องทำ คาร์โบไฮเดรต ไม่ใช่ตัวร้าย ไม่ใช่ต้องงดกิน บางคนบอกว่าห้ามกิน กินแล้วมันเป็นสิ่งที่ทำลายร่างกาย ไม่ใช่ครับ เราต้องกินให้เพียงพอ ไม่ฉะนั้นร่างกายเราจะเกิดปัญหาต่างๆขึ้นอีกเยอะแยะเลย ซึ่งผมเคยเล่าไปแล้วนะครับ ก็ถ้าใครจำไม่ได้ลองไปฟังคลิปพวกคีโตหรืออะไรพวกนี้ก็ได้ ผมก็เล่ารายละเอียดไปแล้วนะครับ วันนี้เท่านี้แล้วกันนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ